ครับผมมื้อนี้ผมจะมาวัดความดันก่อนกินกาแฟครับ แล้วก็หลังกินกาแฟว่ามันจะขึ้น
อ๋อพอดี
ลงน้อยปานใด
คนนั้นมันห่างครับผมบัตรบ่ได้ครับ
มันบ่ห่างดอกครับ มันบ่ห่างดอกมันเฮ็ดได้อยู่
มันห่างแล้วครับ
ความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว
อ่ะ
แนะนำให้ไปพบแพทย์
ครับ
139
นะครับนะ
ประหลอดความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว
ความดันผมสูงนิดนึงนะ ความดัน
92 มิลลิเมตรประหลอด หัวใจเต้น 68 ครั้งต่อนาที
นี่นะครับ
ตามคำแนะนำของ
นี่นะครับกาแฟที่ผมกินเป็นกาแฟดำใส่น้ำผึ้งนิดนึงกับขนมเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่มาเบิ่งว่าความดันมันจะขึ้นส่ำใดครับผม ครับผมตอนนี้รอได้20นาทีนะครับ หลังจากกินกาแฟไป1แก้วที่มาวัดมึงอีกรอบครั้งที่2ครับ ครั้งแรกนี่กินเสร็จเราวัดเลยซ้ำเก่าครับ ความดันขึ้นซ้ำเก่าเที่ยนี้เรารออีก20นาทีแล้วมาวัดเบิ่งเนาะมันเป็นจั่งใด
กรุณาหยุดนิ่ง เริ่มการวัด
ครับหยุดนิ่งเริ่มอ่ะ
ความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว 143 มิลลิเมตรประหลอด ความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว
ครับ
79 มิลลิเมตรประหลอด
อันนี้ก็
หัวใจเต้น 79 ครั้งต่อนาที ตามคำแนะนำของ WHO ความดันโลหิตของท่านสูงระดับที่หนึ่งค่ะ
ตอนนี้ผมท่านได้กินยาความดันนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากสีเขียว
โอเค ก็สรุปได้ว่ากินกาแฟความดันที่ขึ้นมาประมาณ4ครับ จาก139ขึ้นมา143 นะครับ
อยากตายกินดูๆนะครับเด้อกาแฟเด้อ กินอะไร เจ้านั่นล่ะ
โน่พี่ปอบ